หมอต้อครับเคยไหมครับว่าคำถามง่ายๆของเด็กๆบางคนเนี่ยเล่นเอาผู้ใหญ่ถึงกับอึ้งเลยนะครับ
เรื่องนี้เรื่องจริงนะคะเพื่อนที่ทำงานบอกว่าขับรถไปด้วยกันสองคนพ่อแม่ลูกนั่งอยู่ข้างหลัง
อืม ครับ
ลูกถามขึ้นมาลอยๆในรถนะคะหนูมาจากไหน
อืม
พ่อนี่บอกว่าเกือบเหยียบเบรกรถ <laughs> ตอนที่ลูกแล้วก็หันไปมองหน้าภรรยา
อย่างนั้นเลยนะฮะ
คุณตอบสิปรากฏภรรยาบอกว่าคุณตอบสิ เราก็เลยถามว่าแล้วตกลงลูกได้คำตอบไหมสองคนเกี่ยงกันจนถึงบ้านนะคะ
อย่างนั้นเลยนะฮะครับหรือบางคน
นะคะ ยังไม่กล้าที่จะตอบลูกว่าจะตอบว่ายังไงดี
อืม หรือบางคนเนี่ยผมเจออย่างเงี้ยทำไมคุณแม่ถึงมีไอ้นั่นคุณพ่อถึงมีไอ้นี่โอ้โหอึ้งเลย นะครับอึ้งเลยฉะนั้นวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้วิธีการสอนเพศศึกษาอย่างถูกต้องอย่างไรนะครับให้กับเด็กเล็กเด็กเด็กเล็กนะฮะเด็กก่อนวัยเรียนเด็กเล็กนั่นเองนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับวิทยากรของเราท่านนี้ครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักพัฒนาสุขภาพจิตกรมสุขภาพจิตนะครับท่านนายแพทย์ยงยุทธวงศ์ภิรมย์ศานติ์สวัสดีครับคุณหมอยงยุทธ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะเบื้องต้นนี่คงต้องทำความเข้าใจกันนะคะว่าเวลาเราพูดบอกว่าจะสอนลูกเรื่องเพศศึกษาเนี่ยมันหมายถึงอะไรคะ
ครับ
คือถ้าเราเข้าใจว่าคนเราพัฒนาในเรื่องเพศเป็นสี่ระยะเนี่ยนะครับ
ครับ
และแต่ละระยะเราสอนให้เหมาะเนี่ยปัญหานี้จะตกไปเลยนะครับระยะแรกนี่ก็คือเด็กวัยก่อนเรียนประมาณ สามถึงห้า ขวบเนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นระยะที่ความสนใจในเรื่องเพศก็จะเป็นเรื่องอย่างที่เราขึ้นต้นรายการเนี่ยนะครับเขาเกิดมาจากไหนผู้หญิงผู้ชายต่างกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นคือระยะที่หนึ่ง
อืม ครับ
ระยะที่สองระยะที่เด็กเขาอยู่ในช่วงประมาณวัยเรียนก็คือประถมนะครับ
เอาไว้เรียน ครับ
ช่วงนี้เนี่ยความสนใจเขาจะเป็นเรื่องที่ว่าแบบคนเราเนี่ย พูดง่ายคือมองเรื่องเพศเป็นเรื่องของการสืบพันธุ์นะครับว่าคนเราเนี่ยเกิดชีวิตเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
อืม
นะครับ
อืมอืม
แล้วก็จะเป็นเรื่องเพศที่เป็นเรื่องของความรู้สึกทางเพศเรื่องของความสนใจทางเพศจริงๆเนี่ยก็คือตอนช่วงวัยรุ่น
อืม
ก็คือก็คือมัธยมศึกษานะครับ
อืม
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงจะเป็นเรื่องเพศที่เป็นลักษณะที่เป็นที่เราเรียกว่าเป็นวุฒิภาวะทางเพศจริงๆก็คือเรียนรู้ที่จะมีความสุขความพึงพอใจทางเพศร่วมกับความรัก
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ฮะอันนั้นเป็นเรื่องรุ่นใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นว่ามันมีระยะผ่านเป็นสี่ระยะเนี่ยนะครับเพราะเราก็จะเข้าใจว่าแต่ละระยะเนี่ยเขาก็มีความต้องการที่จะเรียนรู้แล้วก็ต้องการที่จะคุยกับพ่อแม่และต้องการคำตอบที่ไม่เหมือนกัน
<laughs> ครับ นะระดับต่างกันอันนี้จริงนะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะเห็นว่าตั้งแต่เด็กเล็กๆก็เริ่มสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องเพศจริงๆก็จะมีพ่อแม่ถามเยอะว่าเล็กขนาดไหนหมายถึงอายุของลูกนะคะว่าอายุขนาดไหนจะเริ่มคุยกับลูกในเรื่องเพศ
อืม
ก็ประมาณ สองสาม ขวบ
ใช่
เด็กเนี่ยเริ่มช่างช่างอยากรู้อยากเห็นเนี่ย
ใช่ใช่
เขาก็จะถามคำถามซึ่งเอ่อที่จริงแล้วในการวิจัยทางด้านเอ่อเรื่องของเพศในเด็กเนี่ยนะ
ครับ
ก็พบว่าเหมือนกันเป็นเป็นคำถามที่พบบ่อยที่สุดสามคำถาม
อืม
คำถามที่หนึ่งก็คือว่าหนูมาจากไหนเนี่ยอย่างที่เมื่อกี้นี้คุณพ่อคุณแม่เกี่ยงกันต่อนะครับ
อืม มาได้อย่างไรอ่ะ
คือคือถ้าเราไม่เข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยเด็กวัยนี้เขาเป็นเด็กที่เล็กมาก เขาก็เพียงแต่รู้ว่าคือจริงๆเขาก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมแบบเขาเกิดมาแล้วก็ถ้าเกิดเขากำลังมีน้องเอ๊ะทำไมน้องแบบน้องเกิดมาได้ยังไงใช่ไหมครับบางทีคุณพ่อคุณแม่ก็ไปนึกว่าเอ๊ะฉันจะตอบยังไงถ้าเกิดว่าฉันเอ่อรักกันจนกระทั่งมีเพศสัมพันธ์กันจนกระทั่งแบบ
นั่นน่ะสิ
ตั้งท้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เดี๋ยวเด็กจะหวาดเสียวโอ้โหอย่างนั้นเลยเหรอครับแม่นะ
เออ ครับ ฮะ ยังมีเรื่องตลกบอกว่านึกอยู่ตั้งนานเออลูกก็เลยบอกบอกว่าเพื่อนหนูเขาบอกว่าเขามาจากสุพรรณอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมาจากไหนก็โอ้โหมาจากซอยอลาดินอะไรอย่างเงี้ยอ๋อครับ
ที่จริงที่จริงคำตอบง่ายๆคือว่าเด็กวัยนี้เขาอยากรู้ว่าจริงๆก็คือว่าเขาเติบโตมาในท้องของแม่ใช่ไหมในแม่แม่เนี่ยจะมีที่เอ่อที่พิเศษที่เป็นที่ที่จะให้เด็กค่อยๆเติบโตมานะครับอยู่ในท้องของแม่เราเรียกว่ามดลูกอันนี้ก็เด็กก็พึงพอใจแล้วไปวิ่งเล่นละ
อืม
นะครับแต่ถ้าแม่มัวแต่อึกอักอยู่นี่แกก็คงจะยังอยากรู้อยู่นั่นนะครับเพราะมันไม่ได้คำตอบที่ที่แบบที่ได้ได้สมความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นของตัวเอง
แค่นี้เลยเหรอ
ไม่ตอบได้ไหมคะเพราะคุณพ่อคุณแม่หลายคนจะบอกอย่างนี้บอกว่า
เออ
โตขึ้นแล้วเดี๋ยวรู้เอง
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นคำที่เราได้ยิน
อันนี้ก็อัน
คุณ
ค่อนข้าง
นี้ก็เป็นเป็น
หมอเคย
ค่อนข้างบ่อย
สไตล์ไทยนะบอกว่าหนึ่งโตขึ้นอยากรู้เองอันที่สองก็คือว่าเบี่ยงเบนไป
ค่ะ
ก็คือเฉยๆไป
เช่น อ่าจะหรือว่าอย่าง
ค่ะ มาจากกระบอกไม้ไผ่
พูดเรื่องนี้เลย
อ่ามาจากอ่าเมืองไทยนี่ก็บอกไม้ไผ่ฝรั่งว่านกกระสาคาบมาอะไรอย่างนี้นะมามาทิ้งไว้บนปล่องไฟที่จริงพวกนี้เนี่ยมันเป็นจิตวิทยาของครอบครัวอย่างหนึ่งว่าเอ่อเมื่อเด็กมีความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยเราพยายามให้เด็กได้ตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของเด็กอันนี้ก็จะช่วยให้เด็กได้มีพัฒนาการนะครับ
เออ
อืม
ของความคิดความอ่าน
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นการแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ดีภายในครอบครัวที่ว่าเรามีโอกาสฟังลูกแล้วก็มีโอกาสที่จะเล่าเรื่องต่างๆที่เหมาะสมให้ลูกฟัง
อืม
เพราะการที่ลูกถามเราเนี่ยผมคิดว่าพ่อแม่ต้องบอกว่าหนึ่งตัวเองโชคดี แสดงว่าลูกเรากับลูกมีความสนิทสนมกันพอสมควรลูกเขาถึงได้ได้ได้ที่จะมีเวลาที่จะซักถามเราใช่ไหมครับ
อืม หันมาหาเราแล้วก็ปรึกษาเราโอ้
ฮะมันต้องถือว่าเป็นโชคดีมากสองแสดงว่าลูกเราปกติ ตรงตามตำรา
เด็กและความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องความ
ว่า ว่าวัยวัยนี้เขาจะต้องถามสามคำถามเนี่ยเมื่อกี้คำถามที่หนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ
หามาจากไหน
คำถามที่สองก็คือว่า ผู้หญิงกับผู้ชายต่างกันยังไง
โอ้โห
นะเขาก็สงสัยเอ๊ะทำไมแบบว่า
ผมจอดเลยคำถามนี้
เวลาเข้าห้องน้ำต้องมีห้องผู้หญิงผู้ชายเวลาอาบน้ำต้องให้แยกเขากับถ้าเป็นเด็กผู้หญิงเขาอาบน้ำกับแม่ได้เด็กผู้ชายแบบอาบน้ำกับพ่อได้ทำไมไม่ให้อาบด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ไหมคำถามที่สามนี่ก็คือผู้เด็กกับผู้ใหญ่ต่างกันยังไง
อ่า โอ้โห
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับเขาจะเขาจะเอ่อเดี๋ยวนี้เนี่ยพ่อแม่ก็จะทันสมัยก็จะอาบน้ำกับลูกอ่าเพราะลูกก็จะเห็นละ
อาบน้ำกับลูกลูกก็เลยเห็นเลย เออ
ใช่ไหมเขาก็จะเขาคำถามคือว่าเอ๊ะทำไมแบบว่าของคุณพ่อคุณแม่มีขนของเขาไม่มีอะไรเงี้ยนะหรือว่าเด็กผู้หญิงสงสัยเอ๊ะทำไมนมแม่แบบว่าใหญ่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเข้าใจ
เออเราก็ให้คำอธิบายตามหน้าที่ของเขาอะฮะเออ
อ้าวในฐานะเป็นผู้ปกครองคนหนึ่งตอบลูกว่ายังไงครับผมจะได้จำไปตอบบ้าง
ก็ ก็ทำไมของของผู้ใหญ่มีขนแล้วก็บอกว่าเออนี่ก็นี่แหละคือความเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมถ้าหนูโตขึ้นหนูก็จะต้องมีแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าเออเออคนเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปตามวัยที่โตขึ้นนะครับอย่างเช่นหนูเล็กๆหนูเห็นไหมขนก็ไม่ค่อยมีเดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ก็ขนมากขึ้นใช่ไหม
อืม อืม
รวมทั้งบริเวณอวัยวะเพศก็เหมือนกัน
อืม
นะครับหรือว่าถ้าเด็กถามบอกว่าเอ๊ะทำไมแบบว่า เอ่อนมของแม่โตของหนูไม่เห็นมีนมเลยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าก็เหมือนกันพอโตเป็นผู้ใหญ่เนี่ยผู้หญิงก็จะต้องมีเอ่อนมเอาไว้สำหรับเลี้ยงลูก
อืม
ใช่ไหมให้นมลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นมของผู้หญิงก็จะต้องโตขึ้นอันนี้เราก็อธิบายเป็นเรื่องธรรมดาเด็กก็จะได้เรียนรู้ตั้งแต่เล็กว่าเรื่องเพศเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ผิดปกติไม่ใช่เป็นเรื่องของความสกปรกเพราะคนที่ยึดยึดติดว่าเรื่องเพศเป็นเรื่อง
โอ้อันนี้สำคัญ ไอ้นี่สำคัญ
ความผิดปกติเรื่องสกปรกในบางทีจะถูกทำอย่างนี้มาตั้งแต่เล็ก
ถูกต้องใช่ใช่ใช่
นะ ห้ามห้ามแตะห้ามสัมผัสห้ามมองห้ามไปยุ่งเกี่ยวอะไรเงี้ยนะครับถามก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ในวัยเด็กเนี่ยมันจะฝังใจมาก
อืม อืม
คือความสัมพันธ์ระหว่างการที่พ่อแม่เปิดเผยกับลูกในเรื่องเพศตามวัยของเขาเนี่ยครับวัยเล็กเนี่ยกับทัศนคติทางเพศในผู้ใหญ่เนี่ยมันมีประเด็นที่สำคัญอยู่แค่ประเด็นเดียวก็คือว่าจะทำให้เด็กเนี่ยได้เติบโตมามองเรื่องเพศในทางบวกแต่ไม่ใช่มองในแง่ของคืวามสัมสอน
ครับ อ ม เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
หรือว่าหรือว่าหรือว่าที่รู้สึกว่าเป็นการมองในแง่ที่แบบ free sex นะครับ
อืมอืม
อันนั้นอันนั้นเป็นเป็นทัศนคติทางสังคมที่จะเกิดขึ้นตอนช่วงวัยรุ่น
ครับ
ถามต่อเรื่องอาบน้ำนิดหนึ่งคิดว่าเป็นคำถามยอดฮิตอีกอันหนึ่งคุณพ่อคุณแม่หลายคนจะถามว่า
ครับ
จะอาบน้ำกับลูกดีไหม
โอ
หรือจะอาบกันไปจนอายุเท่าไหร่
้
ในทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับสำหรับเด็กวัยก่อนเรียนที่ว่าพ่อแม่จะอาบน้ำกับลูกในลักษณะที่ว่าเป็นการเปิดเผยเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็ได้ให้ให้เด็กเห็นว่าเด็กกับผู้ใหญ่ต่างกันยังไงเด็กมีอิสระที่จะมองและก็ถามได้อะไรเงี้ยนะครับและเวลานี้เราสำรวจในระดับของคนที่เป็นระดับที่เราเรียกว่าชนชั้นกลาง
อืม
ส่วนใหญ่ก็เริ่มที่จะอาบน้ำกับลูกนะครับ แต่ว่ามันจะมีอันหนึ่งก็คือว่าเด็กเนี่ยจะเริ่มพัฒนาความทัศนคติอันหนึ่งซึ่งเป็นถือว่าเป็นทัศนคติทางเพศที่สำคัญมากคือทัศนคติที่ว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยในช่วงรอยต่อระหว่างวัยก่อนเรียนกับวัยเรียนก็คือประมาณ
อืม
ห้าหก ขวบเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเริ่มเห็นว่าลูกของเราเนี่ยเริ่มที่จะเอ่อเริ่มแต่ก่อนนี้ก็สมมติอย่างลูกชายผมเนี่ยชัดเจน
คุณคุณหมอไม่
ตอนสามขวบบอกว่าปวดฉี่ให้ฉี่ต้นไม้ก็ควักฉี่ได้เลย เพราะตอนนี้เจ็ดขวบนี่ถ้าเราบอกอย่างเขาจะมองหน้าเจ็ดแปดขวบเนี่ยพ่อนี่ยังไงอะไรเงี้ยเขาต้อง
พ่อไม่จ้าบเลยฮะเอ๊ะ
เขาต้องหาที่ฉี่ให้มันมิดชิดอะไรเงี้ยใช่ไหมอันนี้คือเด็กเริ่มเริ่มเห็นว่าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่อง
อ่า มันเป็นไปเอง เออ
private
มิดชิดนะ
ครับ ซึ่งซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญฮะเพราะเป็นเป็นเป็นทัศนคติที่ช่วยปกป้องเด็ก
อืม
ในระยะที่เด็กยังไม่ได้เติบโตทางเพศถึงขั้นที่จะมีเพศสัมพันธ์ได้เนี่ยก็คือช่วงวัยเรียนเนี่ย
อืม อืม
ที่เด็กจะได้ได้ได้ทัศนคตินี้จะปกป้องเด็กตัวปกป้องตัวเด็กเองไม่ให้ได้ไม่ให้ต้องไปกระทบหรือได้รับภัยทางเพศใช่ไหมครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเด็กแยกไม่ได้ออกเลยนะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าเป็นเรื่อง private หรือเปล่ามันใครจะมาลูบมาคำมาชักชวนมาทำอะไรเด็กก็แย่เลยใช่ไหมเพราะโดยโดยโดยลักษณะเช่นนี้เนี่ยเออก็เป็นสิ่งซึ่งเป็นธรรมชาติของพัฒนาการ
เออใช่ ครับ
เพราะด้วยวัยอันนี้เนี่ยเอ่อพอถึงวัยสักประมาณ ห้าหก ขวบเนี่ยพ่อแม่ก็จะเริ่มเลิกที่จะอาบน้ำกับเด็ก
ห้า
ครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็จะใช้ช่วงเวลานี้ให้เด็กเรียนรู้แล้วก็เติบโตที่บอกว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นเขาก็อาบน้ำร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องส่วนตัวเขาอาบน้ำเขาเองดูแลเขาเองแล้วก็มันก็อันนี้มันก็เป็นตรงกับพัฒนาการของเด็กที่เด็กจะเริ่มพึ่งตัวเอง
อืม อืม เวลาเด็กถามเนี่ยแล้วบางทีเราไม่พร้อมที่จะตอบสมมติแล้ว ผลัดไปก่อนนะนะบอกเออเออผลัดไปก่อน
อืม
มันมันควรไหมครับคุณหมอ
เออ
แบบผลัดไปก่อนแล้วก็ลืมไปซะอะไรเงี้ย
อืมคือจริงๆถ้าตอนนั้นเราไม่รู้เนี่ยเราก็ถ้าเราไม่อยาก
ผมตั้งตัวไม่ทันเลยเงี้ย
เออเราตั้งตัวไม่ทันเราก็บอกลูกตามตรงได้ว่าเออพ่อก็ยังงงๆอยู่นะเออเอาไว้เดี๋ยวพ่อจะลองไปหามาดูแล้วมาบอกลูกอะไรเงี้ยนะคือยอมรับได้เพราะว่าพ่อแม่เขาไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง
อืม เออ
อันนี้มีคำถามจริงนะคะ สามีภรรยาคู่เดิมเนี่ยค่ะ
อ่า
ครั้งแรกเนี่ยเขาบอกขับรถ
คู่ที่เบรกหัวทิ่มเนี่ยนะฮะอ่าครับครับ
<laughs> ครั้งแรกที่ขับรถไปด้วยกันนี่ลูกถามว่าหนูมาจากไหนยังไม่เบรกนะคะ แต่ครั้งที่สองที่ขับรถไปด้วยกันแล้วลูกพูดขึ้นมาลอยๆ ว่าอสุจิมันหน้าตาเป็นยังไง
อืม
ครั้งนั้นนะคะเบรกรถจริงๆ
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าตั้งหลักไม่ถูกว่าจะตอบยังไงดี
ใช่ ครับเพราะว่าเด็กสมัยนี้เขาจะรับถูกรับรู้ผ่านสื่อเนี่ยมากบางทีมันก็เป็นถ้อยคำที่เด็กยังไม่เข้าใจ เพราะบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่ใช่เด็กแต่อย่างเช่นเด็กจะถามว่าสมมติเด็กถูกฟังโฆษณาถูกฟังเรื่องถุงยางอนามัยหรือว่าหรือว่าน้ำอสุจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ใช่วัยที่เด็กจะจะเข้าใจได้นะครับเราก็อาจจะไม่ต้องแบบต้องไม่ไม่ไม่ต้องซีเรียสที่ต้องพยายามหาคำอธิบาย
บางทีก็
ก็บอกเออพ่อก็ยังงงอยู่นะแล้วก็เออลืมลืมไปก็ไม่อย่างนี้ไม่ว่ากัน
เออแล้วก็ลืมเออ ไม่ว่ากันนะฮะเออ
แต่ว่าถ้าเป็น the must คือเป็นเรื่องคำถามที่มันปกติสำหรับวัยอย่างเงี้ยเราควรจะตอบ
ครับ
แล้วบางทีเนี่ยเด็กความอยากรู้อยากเห็นเนี่ยเขาจะถามคำถามซึ่งพ่อแม่บางทีไม่คาดคิดเช่นทำไมต้องล็อกประตู ทำไมพ่อกับแม่นอนทำไมห้องหนูนอนไม่ล็อกประตูทำไมเขามาเคาะประตูห้องเนี่ยแล้วก็เปิดห้องทำไมพ่อแม่ต้องล็อกประตูเราก็ไม่ต้องพยายามอธิบายอะไรที่ซับซ้อนมากเราก็บอกว่าบางทีพ่อกับแม่ต้องการอยู่กันเป็นส่วนตัวเพราะพ่อกับแม่ก็ก็ล็อกประตูอะไรเงี้ยนะก็อธิบายอย่างนั้นใช่ไหมครับแล้วก็เออแล้วก็แบบเนี้ยจะแบบเวลาเห็นบางทีเขาดูในในทีวีจูบกันบอกพ่อกับแม่จูบกันไหมอะไรเงี้ยเออ
เออ
เราก็บอกว่าเราเราก็บอกว่าเนี่ยเวลาพ่อกับแม่เรารักกันเราก็กอดกันเหมือนกับที่พ่อแม่กอดหนูบางทีเราก็ไม่จูบกันเหมือนกันก็บอกกับลูกได้ธรรมดาอะไร
คราวนี้ลูกไปโรงเรียนบ้างถ้าท่านผู้ชมทางบ้านที่บางคนเป็นครูอย่างเงี้ยนะฮะต้องโอ้โหปกครองดูแลเด็กๆซึ่งเป็นลูกคนอื่นนะฮะลูกชาวบ้านเนี่ย เป็นนับสิบ เวลาคำถามเหล่านี้เนี่ยถูกถามจากเด็กถึงคุณครูเนี่ยคุณครูควรจะทำยังไง
ที่จริงคุณครูกับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำหน้าที่เหมือนกันฮะในช่วงนี้
อืม
เพราะว่าเพราะว่าเด็กก็จะถามทั้งสองฝ่ายแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะหนักกว่าคือพ่อแม่เพราะเรื่องแบบนี้ครูครูเด็กจะไม่ค่อยมีโอกาสถามครูเด็กก็ยังถามกับพ่อแม่อย่างเช่นวันนั้นเนี่ยผมจำได้เลยคือไอ้เจ้าสุนัข
ถูกต้อง
สองตัวที่บ้านเนี่ยมันก็มีมันก็มีเพศสัมพันธ์กัน
มี doggy style
<laughs> โอเค ไอ้เจ้าลูกสาวเจ็ดขวบเจ็ดขวบเศษนี่ก็เห็นก็ติดใจมากว่าเขาทำอะไรกันเขาก็จะพยายามเล่าให้เราฟังว่าเนี่ยไอ้เจ้าตัวเมียเนี่ยนะนะมันเอ่อมันชื่อใจโกะนะครับมันก็ไปเอ่อมันก็ถูกตัวผู้นะเอ่อชื่อเจ้าโตโต้เนี่ยนะขึ้นไปขี่หลังแล้วเขาก็พยายามจะถามว่ามันทำอะไรอะไรเงี้ยนะ
เออ
เราก็กำลังอ้ำอึ้งว่าจะตอบยังไงไอ้ลูกชายคนโตตอบแทน
เดี๋ยวก่อนคนเล็กอายุเท่าไหร่
เอ อ คนเล็กเจ็ดขวบ
แล้วคนโต
ขณะที่เราอ้ำอึ้งเนี่ยเจ้าสิบสองขวบตอบแทนบอกก็มันผสมพันธุ์กันนะสิเออ
อ๋อ
ที่จริงแล้วก็คืออย่างนั้นนะครับ
เออ
คือเด็กวัยเรียนเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าเรื่องเพศเนี่ยเป็นเรื่องการกำเนิดชีวิต
อืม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 
เป็นเรื่องการผสมพันธุ์นะเพราะจริงๆแล้วหัวใจสำคัญของเด็กวัยเรียนจริงมีประเด็นเดียวนั่นแหละก็คือว่าเด็กอยากจะรู้ว่าชีวิตเกิดมาได้ยังไงแล้วก็เด็กเข้าใจว่าเรื่องเพศเป็นเรื่องของการผสมพันธุ์นะเขายังไม่เข้าใจเรื่องความรู้สึกทางเพศยังไม่เข้าใจเรื่องของไอ้ที่เราเรียกว่าการอารมณ์ยังไม่เข้าใจเรื่องของความรู้สึกทางเพศการถึงจุดสุดยอดทางเพศอะไรเนี่ยเด็กยังไม่เข้าใจเลย
โอ้ยัง อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะสิ่งที่เด็กเข้าใจจริงๆก็คือต้องการรู้เรื่องนี้แล้วเรื่องเหล่านี้เนี่ยที่จริงก็อยู่ในหนังสือเยอะนะ
ครับ
อยู่ในรายการสารคดีก็เยอะเรื่องการผสมพันธุ์เนี่ยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผสมพันธุ์แบบของพืชใช่ไหมเกสรตัวผู้เกสรตัวเมีย
อืม
ผสมพันธุ์ของสัตว์ที่ชั้นต่ำกว่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมอาจจะเอ่อมันก็จะมีกระบวนการเหมือนกันนะอย่างเช่นสัตว์ตระกูลเอ่อพวกครึ่งบกครึ่งน้ำมันก็จะต้องมีการปล่อยเชื้ออสุจิไปผสมกับไข่
ครับ กระไข่ใช่นอกร่างอ่านอกตัวใช่
ใช่ไหมเพียงแต่นอกตัวอ่า
ถ้า
ใช่
เพราะสิ่งเหล่านี้ก็จูนให้เด็กเข้าใจอยู่แล้ว
อย่างนี้คือ อย่างนี้ในวัยเรียนเราเอาสื่อพวกหนังสืออะไรอย่างนี้จะได้มากขึ้นกว่าก่อนวัยเรียนใช่ไหมคะเพราะเขาเริ่มเริ่มเข้าใจมากขึ้นอาจจะเลือกเป็นเรื่องอย่างที่ว่ามาอธิบายได้ลงรายละเอียดมากขึ้นกว่าที่เราตอบสั้นๆเมื่อตอนที่เขาเป็นเด็กเล็กๆอะค่ะ
ใช่ครับในเด็กเล็กๆเนี่ยเท่าที่ผมเห็นสื่อที่พบบ่อยที่สุดเขาจะเป็นรูปของทารกในท้องแม่เนี่ย
อืมอืม
บางทีก็ทำเป็นแบบตัวต่อใช่ไหม
เป็นตัวต่อ ใช่
ที่จะยกเด็กยกเปิดหน้าท้องมาก็มีมดลูกเปิดมดลูกมาก็มีเด็กอยู่ในมดลูกอะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้ก็ก็ตอบสนองความอยากรู้อยากเห็นของเด็กได้ละ
อืม อ่าใช่ใช่ ครับ
แต่ว่าถ้าเด็กเด็กประถมเนี่ยเขาต้องการ เป็นรายละเอียดที่เป็นรูปธรรม
ครับ
ของกระบวนการเกิดของชีวิต
ครับครับ
แล้วก็ใน เเวลานี้ถ้าไปอ่านในหนังสือวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กนะครับจะมีทุกเล่มเลย
อืม
ที่จะอธิบายเห็นว่าว่ามีการผสมพันธุ์เกิดขึ้นนะแล้วก็มีอสุจิผสมกับไข่เกิดโตเป็นทารกตั้งแต่หนึ่งเดือนสามเดือน
อืม
ห้าเดือนจนกระทั่งถึงก่อนคลอดเป็นยังไง
ครับ
คลอดออกมายังไงก็เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับครับ